สามจุดศูนย์ วี จี เอส สายหัวเดียวสายบรรทุกห้ามพลาดคันนี้ของแต่งเบิกใหม่หมดทุกชิ้น ไฟหน้าใสๆเดิมๆ กระจังหน้าโครเมียมตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งล้อแม็กทีสามสิบเจ็ดเลเซอร์แดงยางสกายเลสไฟเลี้ยวอยู่ที่ประตูเรียบร้อย ด้านหลังมาพร้อมกับกระทะผ่าขอบ สิบห้า นิ้วยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู เสริมแหนกลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะ มาพร้อมกับคอกแซมเลดเมตรสามสิบห้าคอตรงคัดท้ายจัดให้เต็มระบบมีล็อกกันกระบะฉีกให้ด้วยเลเวลที่ฝาท้ายก็อยู่ครบหมด ภายในคันนี้ได้เลขไมล์มาที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลกระจกไฟฟ้าได้มา สอง บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับพวงมาลัยเนียนมาก ไม่มีริ้วรอย คอนโซลได้แบ็กมาด้วยคู่หนึ่งวิทยุวิ่งเดิมมาจากโรงงานระบบแอร์ manual ดิจิเลตหนึ่งช่อง เกียร์ธรรมดา ห้า เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลัง เบาะหนังเดิมจากโรงงานทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาด ส่วนที่บอดี้ด้านหน้าหมดห่วงน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับคานเดิมเพจเดิมมกอยู่ครบหมดอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานเครื่องแห้งรอยอาร์คห้าง อยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งมาพร้อมกับแต่เบนซ์แบตเตอรี่ จี เอส ผ่อนสบายๆ แปดพันสามร้อย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน